เนี่ย ไปไหนกันครับปื้ม น้องพี่ปัดน้องปื้มไปไหนกันครับ
ไปบุรีรัมย์
เราไปบุรีรัมย์ใช่ไหม เราไปทำอะไร
ไปรับน้องปราบ
ไปรับน้องปราบเหรอปื้มหันหน้ามาทางกล้องหน่อยสิไปรับพี่ปราบใช่ไหม
แต่ว่าเรายังไม่ได้บอกว่าปราบ
เดี๋ยวไปเซอร์ไพรส์ เกิดเขารถมากเลยน้องปราบเราไปมอบตัวเป็นไงบ้าง โอ้ย เอา โยนทำไมขวดนม นี่ฉีกเลย นี่นะทำตัวเก่งเหรอ กินแล้วว่างได้ไง โอเคก่อนเดินทาง แวะมาดูรองเท้ากอล์ฟมือสองที่ โรงที่โรงเกลือ นวนครไม่มีอ่ะมีแต่ของผู้ใหญ่ ว่าหากับสองครับ ดูแว่นพ่อสิปาด ดูแล้วมันดอกน่าดูเลยอ่ะนี่ครับท่านผู้ชมครับดรชาลอฮะและน้องใครครับ
ไอ้เบิ้ม
น้องปลัดน้องปลื้มใช่ไหมโอ้ดูแว่นพ่อสิ ดอกมากเลยอ่ะ
อีดอกมาก
สองดอกไง
อีดอกไก่ด้วย
เออใส่ด้วยเหรอ โอ้ยปลื้มได้เหรอปลื้มหน้าเล็ก
อันนี้ ไม่ใช่ไก่ด้วย
งั้นลองใส่สิ พี่ปัดต้องใส่ที่แว่นของพี่ปัดไหน โอเคโอเคมาแล้วเดินทางกันแล้วครับ Go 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 go
โอ้ก็
เดี๋ยวจะรีบพ่อมา
ชิโกวา
เดี๋ยวจะรีบอ่ะ
นะครับเราเดินทางกันแล้วครับท่านผู้ชมครับ
ถือก่อนลูกเดี๋ยวแม่เอาให้ทุกคนเลย
อัมโม
อันนี้ของปื้มอ่ะไป
โอเค
เอาแตงโมไม่มีอ่ะไม่ได้เอามา
โมไม่มีอ่ะลูก
ไม่มีแตงโมมีแต่มะม่วงกับฝรั่ง
กินม่วงได้ไหม
เอา
อ่ะ
แล้วฝรั่งได้ไหม
เอาไม่แล้วนะ
ต้องโวยวาย
ทำไมต้องโวยวายด้วย
ปื้มของหนู ไปของชอบหนู อย่าเล่นกันทิ้งหน้าพี่ไปอ่ะ เจ็บ